สวัสดีพี่บินสวัสดีค่ะ เอาวันนี้วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยขอให้ตาสุขภาพแข็งแรง
เอาเก็บตังค์
อยู่เป็น 100 ปีไปเลยนะตา อยู่นานๆเดี๋ยวหนูมาหาบ่อย
ไปเก็บตังค์ก่อน ไปเก็บตังค์ก่อนตังค์เปียก
ๆอันนี้หนูเอาไป ตามองเลย
หน้าที่ถูตัวเขาอยู่ใน ไม่มาเขาบอก
เรียกทำไม
เดี๋ยวเขาไปกดอีกพันหนึ่งก็พอ
นี่ ภาพร่างกายแข็งแรง ก็ไม่มีอะไรให้แม่
ขอบใจขอให้ ทำงานดีๆอย่าเจ็บอย่าจนให้เฮงๆรวยๆทำงาน
กินเหล้าน้อยๆเอออย่างเงี้ยกินเหล้าน้อยๆอย่าแอบเก็บกับลูกหนูบ่อย
แบงค์ปล่อยมันเลยมันก็
ทำได้ไหม
เอาเฮง แล้วเฮงมันไม่ไปไหน
อุ้ย พี่อยู่ทำได้เปล่า
สั่งของก็อะไรเงี้ย
เออ จะซื้อของมันไม่มีค่าส่ง
ใช่ ที่ไปดูในลาซาด้าไม่เข้าใจดูไม่รู้เรื่องว่าดู คลิป
ไปลงกัน อึบ
มีล้อช่อที่
สวัสดี มันไม่มีเสียงเลย ฮัลโหล สวัสดี
ส่งน้ำพระเนี่ยอ๋อขันนี่เหรอให้เก็บไว้ส่งน้ำพระ
ว้าวไอ้ขวดขวดนั้นนะเดี๋ยว สองที
เดี๋ยวเองไปเล่นกับไอ้เอง
สงกรานต์น่ะ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ยโถ
มาให้ป้ากันมั่ง
ยังไม่เปียกเปียกก่อน โอ้ยพรให้เขาเจริญเจริญไม่ใช่เจ๊อะอะไรก็ด่าเขา
จ้ากูก็ไม่ให้กิน
ด่าเขามาก
อ้าว บ่นมากรำคาญนะจะบอกให้รู้ลงบุรีอด ไม่ต้อง มา มา
เอาได้เอาเวียน
ตาถือตะกร้าไว้เดี๋ยวลูกหลานใส่ครับ เออ
มาเดี๋ยวอยู่
อยู่เกาะแม่ไว้
ถ่ายรูปให้ด้วยนะ
เอามาอยู่กับลูกกับหลานนานๆไม่เจ็บไม่จนอยู่สบายสบาย
มีตังค์ไหม
เอาพี่เอา เอาอยู่ให้สบายอยู่กับยายไผ่นานๆอ้าว
รอนางอยู่
เอานี่
เอาเร็วเร็ว ตังเปียกหมดแล้วเร็วเร็ว เอาหมดยัง
จ้า เอาวันนี้วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยขอให้ตาสุขภาพแข็งแรง
เอาเก็บตังค์ก่อน
เป็น 100 ปีไปเลยนะตา
ตังเปียกตังเปียก
นานๆเดี๋ยวลงมาหาบ่อย
ไปเก็บตังค์ก่อน ไปเก็บตังค์ก่อนตังค์เปียก
ๆอันนี้หนูเอาไป ตามองเลย ตามองเลย
มามามา
เอาถ่ายให้ยี่มั่งยี่ยังไม่ได้เอา
เลย
โอ้ เหลือคนอื่นบ้างเผื่อมีคนอื่นมาอีก
ไม่มีแล้วหมดแล้วอาบไปก่อนเลย
งั้นยกสั่งความ
เอาสบู่เอายาสระผมมาให้
ครับ
เดี๋ยวคุณนางเขาถูสบู่
อ้าว
นี่โยน
เดี๋ยวขอ เรียนอย่างนั้น
นางเอาไป
ฝากไว้ก่อน
ตกลงไป
น่าที่ถูตัวเขาอยู่นั่นข้างหลังนั่นนะ
มันไม่ใช่ครีมอาบน้ำมาดิมันเป็นสบู่
เป็นไรตักไปเถอะ
ไอ้ไม่เป็นหรอกไอ้ครีมอาบน้ำอ่ะ
โอ้ยไม่ได้เรื่องครีมนี่ต้องถามหลานกู
ไม่เคยใช้แบบ
รู้ทุกยี่ห้อ
ยอด
ย้อน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อยากข่าวต้องถามหลานสาวคนนั้น หน้าก้อนพ่อบอกไม่ถึงอาทิตย์
คนที่ นั่งมาเขาบอกว่าตอนนั้นมามันดำตัวเล็กกว่านี้โอ้เดี๋ยวนี้มันมาขาวอ่ะเขาว่า อะไรอะ ลุง นี่นะ ที่เกิดที่วัดอ่ะ จำมันไม่ได้ตอนนั้นมามันดำมันตัวเล็กกว่านี้อ่ะ ตอนนี้มันขาวแล้ว ขยับ
เอานั่งสวย
เลี้ยงแถวแล้วเนี่ย คนละขวดละขวดหนึ่งสองสาม
4 5 6 7 8
ๆเอาสบู่ไหม
ห้าขวด
แม่หลาน
ร้อยนะ
โอ้มันให้ไป
ให้ซื้อหลังละ
เออไม่รู้
นี่แน่ นี่แน่
แม่หลาน
ยังไม่ได้สักบาทเดี๋ยวนี้นะไม่ได้หยุดขายของยังไม่ได้อ่านค่าเบียร์
หลังละ600แค่นี้
ออกกันเอง300
โอ้
อยู่แม่หลานอยู่แม่
เดี๋ยวค่อยไปกินที่บ้าน
ไปเดี๋ยวขับรถเดี๋ยว ไปกินบ้านเพราะมันยังไม่มีอะไร บายบายไม่อยากเล่นมันออกไปหน้าปั๊ม หน้าอุ้ยก็
ลมก็มีน้ำมีใส่ลงไป
เดี๋ยวกลับไป
เนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปกินที่บ้าน
เอานมมาแล้วเอานมมา
ตอนนี้ด้วยว่าเนี่ยแจอยู่นี่เหรอ
ตอนนี้หลบ
แจงไหมมีไหม เอ้ยทำอะไรวะเดี๋ยว
เอาสองตา
ไม่มีจางงานไม่มี งานนี้เนี่ย
เห็นปะ
เห็นยืนมุมเนี้ย
ไม่มี
ยืนมุมนี้
ร้อน
ที่เจ็ด
เดียว
ที่เจ็ดที่มีงาน
ตรงซอกขาตา
ไม่ว่าไปงานไม่มีน้องพ่อตายไปมาสามรอบแล้วเนี่ย
ถึงเมื่อวานไม่มา
รอบแรกและอีกวัน
แล้วกันแล้วอะ
ทำขาเข่าแล้ว
ข้างนั้นน่ะ
แล้วก็ไปเมื่อวานแล้วเอาผักหวานไปให้เขาแล้วนะ
พอยัง
กวานซื้อกัน
ขายังมี
ข้างๆใต้ท้องนี่ผมแม่
ไม่งั้นเมื่อวานมาเล่นแล้ว
บอกไม่มีตังค์ก็มีตังค์มาเลยหมูแดงอย่างนี้อย่างนี้ไม่หมดไม่ได้
งานที่มีต้องวันที่เจ็ด
พอแล้วปิดคลิปเลย
อาบน้ำตากันเนี่ย มาดิ อาบแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวรอพี่ดาแป๊บนึงเออ เอ๊ะ
เดี๋ยวมันลดขาไป
เออนั่งก่อน
ได้เดี๋ยวมันล้างมือ
เออเดี๋ยวมาล้างมือเดี๋ยวเราทาแป้ง
ปืนใส่น้ำไม่ได้ ปิดไว้ก่อน
เมื่อวานครับ ตัวมานั่นแล้วก็มาได้มาหาเย็นมาถึงเย็น
เพราะมันมีตรงนี้
มาเลย คนรอ คือออกไปหมด รีบแก่ไม่รู้จะรีบไปถึงไหน
ทีไหน
รีบไปถึงไหน
ทีนะ ทีนะ
เนี่ย นี่ดอกไม้
อันนี้กันขึ้นมานะ
เรียกทำไม นี่
เดี๋ยวเขาไปกดอีกพันหนึ่งก็พอแล้วไม่ได้
ใส่น้ำอบไปเลย นี่ เตรียมพร้อม เดี๋ยวก่อนแม่ก็ขึ้นก็ได้ วันนี้วันสงกรานต์ปีใหม่ไทย ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ ไม่มีอะไรหรอกแค่นี้นะแม่ อะไรที่ไม่ดีที่ผ่านมาอโหสิให้ลูกด้วย วันนี้ไม่ได้วะ
ให้
ก็ไม่มีอะไรให้แม่
โอ้ ขอบใจขอให้ทำงานดีๆ อย่าเจ็บอย่าจน ให้เฮงๆรวยๆ ทำงานก็ขอให้เจอเจ้านายดีๆ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
งานรุ่งเรือง
งานเยอะๆ กินเหล้าน้อยๆ เออ อย่างเงี้ย กินเหล้าน้อยๆ อย่าแอบกินเหล้า
ทีนี้ก็อดแล้วเงี้ย
ทีนี้กินได้อยู่
อ๋อ
ให้เรียนเก่งๆ
หน่อยเดี๋ยวนี้
เก่งๆ เนอะ เอาไปมีร้อยนั่น เออ
อย่ากวนตีนมากนะ
เอา แรง
เองรอ
ไอ้เฮง
เร็ว
เรียนเก่ง
อายุต่อไป
อายุ
แล้ว
ตาย
อายุ
ขอให้เล่นโทรศัพท์ทุกวันทุกวัน
อย่ากินเหล้าเยอะ
กินน้อยๆ พอ
เนี่ยเหรอ
เออ อันนี้เอาอีก
ลากหัวกูเลยนะ
นี่
ต้อง
อย่าเถียงกับลูกหนูบ่อย
แบงค์ปล่อยมันเลยมันก็ไอ้นี่มันไม่มีหรอก
ให้ถูกหวยเยอะ
มันได้กินไง
ๆ เฮ้ย ไอ้เฮง เอ้ย ขอให้ลุงแบงค์สุขภาพแข็งแรง
ครับ
จะเกษียณแล้ว จะมาอยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหม
มาที่มันเดียว
ใช่ แม่กลับบ้านก่อนนะ สวัสดีพี่บินสวัสดีพี่ต้นสวัสดี แบงค์กลับแล้วนะสวัสดี พ่อกลับแล้วสวัสดีค่ะ